เรื่องนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เพราะว่าน่าเห็นใจคุณยายท่านนี้มากเลยนะคะมีคนขับรถผ่านไปเห็นคุณยายท่านนี้ค่ะไปเก็บขยะแล้วก็ไปเก็บปลาที่เน่าแล้ว
ครับ โอ๊ย
จะเอาไปทำกับข้าวให้หลานกินที่บ้าน
ครับ ครับ
แล้วคนที่เห็นเขาก็เลยไปพูดคุยกับคุณยายเขาบอกสงสารมากเลยให้เงินคุณยายไป100บาทคุณยายถึงขั้นน้ำตาไหลเลยนะคะเพราะคุณยายบอกว่า100บาทมันมีค่ามากเพราะยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าจะให้เงินหลานไปโรงเรียนได้หรือเปล่าเพราะไม่มีเงินติดตัวเลยจริงๆและปลาเน่าแกเก็บไปทำเป็นกับข้าวและแกทำแบบนี้ทุกวัน
อืม ครับ โถ โถยายจ๋า
นี่ค่ะคุณยายท่านนี้ค่ะ
โอ้
ไปเจอแถวแถวบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเนี่ยคุณยายอยู่คนเดียว
ครับ ครับ
เดินเก็บขยะ
อืม
คุณผู้ชมสังเกตในมือใช่ไหมคะอีกมือนึงถือเหมือนเป็นปลาเน่าแล้วอะ
ครับ
มีหลาน3คนค่ะคุณยายเลี้ยงหลานอยู่คนเดียว
โอ้
เจ้าของโพสต์เขาแชร์คลิปนี้เอาไว้ใน TikTok เจ้าของโพสต์ก็ไปคุยให้เงินช่วยเหลือเนี่ยปลาเน่าจริงๆค่ะคุณผู้ชม
โอ้นี่นะคุณปลาเน่าเนาะ โอ้ยาย
คุณยายบอกว่าไม่มีเงินจริงๆเนี่ยปาดน้ำตาแบบนี้ค่ะ
ครับ
ไม่มีเงินให้หลานเลยเจออะไรก็ต้องเก็บอะ
อืม
ปลาเน่าก็ต้องเก็บ นี่นะคะ คนที่เห็นคลิปนี้ค่ะมาคอมเมนต์ด้วยบอกว่ารู้จักบ้านแกนะ บ้านแกอยู่ทางเข้าไปค่ายทหารขับรถจากจุดที่เจอแกค่ะไปสักประมาณ1กิโลติดกับซอยบ้านพักจ่ามังกรฝั่งซ้ายมือคนที่ไปบอกพิกัดในคอมเมนต์ก็เผื่อว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วสงสารคุณยายและหลานๆ
ครับ ครับ
เผื่อจะได้ยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะคือตัวคนโพสต์เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าด้วยความที่เขาขับรถผ่านไปเห็น
อืม
เขาก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะเบื้องต้นไปสอบถามพูดคุยให้เงินไป100และเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ซึ่งตัวคนโพสต์บอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ย้อนกลับมาตรงจุดนี้อีกหรือเปล่า
ครับ อืม
ไม่แน่ใจว่าจะได้มาเจอคุณยายอีกหรือเปล่าแต่โพสต์เอาไว้เผื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะคะที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเผื่อจะไปช่วยเหลือคุณยายและหลานๆทั้ง3คนหรือถ้าใครเห็นคลิปแล้วมีน้ำใจอยากจะไปช่วยก็ลองไปติดต่อในพื้นที่ดูก็ได้นะคะ
อืม ครับ บุ่งน้ำเต้านะ
บุ่งน้ำเต้าค่ะ
อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับฝากกันด้วยนะ
ค่ะ
ชื่นชมความมีน้ำใจของพี่นะ
จริงๆทีมข่าวของเราก็พยายามจะตามหาความคืบหน้าให้ว่าตกลงมีหน่วยงานไหนไปช่วยเหลือคุณยายและหลานๆแล้วหรือยัง
ครับ อืม
แต่ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเพราะว่ามิวเพิ่งเห็นโพสต์นี้เมื่อวานนี้เองพี่ก๊อฟ
อืม
เพิ่งโพสต์แบบล่าสุดเร็วๆนี้เลยอะค่ะ
เชื่อว่าลง TikTok ปุ๊บน่าจะมีคนเข้าไปช่วยเหลือแล้ว
ใช่ใช่
นะฮะแต่เดี๋ยวไงทีมงานลองตามอีกรอบแล้วกันเนาะเป็นห่วงแก
ค่ะ นะคะ
เลี้ยงหลานทั้ง3คนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ